สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์สินค้ากันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันก่อนว่าสินค้าและบริการที่ดีเนี่ยควรมีลักษณะใด เริ่มกันที่สินค้านะคะ สินค้าที่ดีจะต้องมีคุณภาพ มีอายุการใช้งานที่ยืนยาว คงทนแข็งแรงเหมาะกับการใช้งาน รูปทรงลักษณะของสินค้าเนี่ยมีความเหมาะสมในการใช้งาน และยังประเมินได้จากอื่นๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง สมรรถนะในการใช้งาน หรือคุณสมบัติพื้นฐานของตัวสินค้าเนี่ยจะต้องดำเนินการใช้ได้อย่างปกติ เช่น หลอดไฟจะต้องส่องสว่าง ดินสอจะต้องเขียนได้ สอง มีคุณลักษณะพิเศษ ซึ่งเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมที่ทำให้ตัวสินค้าเนี่ยมีความน่าสนใจ เสริมให้ลูกค้าอยากซื้อมากขึ้น สาม ความเชื่อถือได้ คือเป็นความมั่นใจที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมั่นใจได้ว่า จะสามารถใช้งานผลิตภัณฑ์ได้ในเวลาและสถานการณ์ที่ต้องการ สี่ ความสอดคล้องกัน คือตัวสินค้าสามารถดำเนินงานได้ตามที่ผู้ผลิตแจ้งไว้ เช่น อาหารเสริมต้องให้ผลตามเอกสารกำกับ ห้า ความทนทาน ต้องมีความทนทานพอที่จะใช้งานได้ในรูปแบบต่างๆ หรือในระยะเวลาที่เหมาะสม หก ความสามารถในการให้บริการก็คือจะต้องรวดเร็ว สะดวกและสุภาพ เจ็ด ความสวยงาม ผลิตภัณฑ์จะต้องถูกนำเสนออย่างสวยงามและน่าดึงดูด แปด ชื่อเสียง หากสินค้านั้นๆถูกผลิตขึ้นภายใต้บริษัทที่มีชื่อเสียง ก็จะทำให้ลูกค้าเกิดการยอมรับได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ การบริการที่ดีต้องเป็นอย่างไร หนึ่ง การบริการที่ดีต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้าทั้งตอนเลือกซื้อสินค้าและหลังการใช้สินค้าแล้วเกิดปัญหาค่ะ ขณะลูกค้าเลือกซื้อสินค้า ต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหน และเลือกสินค้าที่เหมาะสมให้กับลูกค้าได้อย่างดี มีบริการหลังการขายเสมอ เช่น การซ่อมแซมเมื่อสินค้าชำรุด หรือมีการตรวจสอบสินค้าทุกๆหกเดือน สอง มีน้ำเสียงที่ดีใช้คำพูดที่เหมาะสม ไม่พูดแทรก มีการทวนย้ำรายละเอียดของสินค้า เพื่อความเข้าใจตรงกันของลูกค้าและตัวพนักงานเองค่ะ สาม มีบุคลิกภาพที่ดี สุภาพ ทะมัดทะแมง ดูคล่องแคล่ว และพร้อมให้บริการอยู่เสมอ และสุดท้ายแล้วหัวใจของการบริการคือ การทำให้ลูกค้าประทับใจทั้งในตัวสินค้า และการบริการของตัวพนักงานเองด้วยค่ะ
ค่ะ ในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมานะคะ คือ SPINN C W ศูนย์ หนึ่ง The Protective Wrap for Your Gear หรือผ้าปิดป้องกันแบบมีกาวในตัวค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกในการพกพาสิ่งของมีค่าต่างๆ ทำให้ผู้ใช้สามารถลดความระมัดระวังและความพะวงว่าสิ่งของเหล่านั้น เช่น เลนส์กล้อง ไอแพด หรือแล็ปท็อปจะเกิดรอยขีดข่วนหรือรอยเปื้อนได้โดยง่าย เนื่องจากตัวผ้านั้นสามารถปรับขนาดให้พอดีกับสิ่งของต่างๆได้อย่างเหมาะสม และมีกาวในตัวที่ทำให้ปิดสนิทมิดชิด รองรับได้ทุกสภาพน้ำหนักค่ะ
สำหรับในเรื่องเกณฑ์ Creator นะคะ สินค้าสามารถทำได้หลายอย่างในผ้าผืนเดียวค่ะ มีน้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่น สามารถเลือกใส่ได้ตามต้องการ ในเรื่องของ Pain Reliever นะคะ หนึ่ง สามารถเก็บสิ่งของได้หลายอย่าง สอง สินค้ามีหลายขนาดให้เลือกใช้ สาม โครงสร้างของสินค้าอ่อนนุ่ม ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขีดข่วนค่ะ
นะครับ ความสะดวกสบายในการพกพาสิ่งของเครื่องใช้ ใส่ยากอุปกรณ์บางชนิดอย่างเลนส์กล้อง เลนส์แว่น หรือหน้าจอคอม เกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายระหว่างพกพา เปลืองพื้นที่เก็บกระเป๋านะครับ ส่วนส่วนไกด์ของเราก็คือรับประกัน ไม่เสียรูปทรงได้ง่าย และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อกระเป๋าหลายใบครับ
ค่ะ ต่อไปเราจะพูดถึงปัญหาของผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ข้อหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้สามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าแต่ยังไม่ดีอย่างไรบ้าง เอ่อ แม้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ จะมีความสามารถโดดเด่นอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว แต่ก็ยังมีข้อด้อยหลักๆอยู่หนึ่งข้อ นั่นคือแม้จะสามารถป้องกันรอยขีดข่วน รอยเปื้อนได้ในเบื้องต้น แต่หากสิ่งของเหล่านั้นตกพื้น หรือกระทบกับวัตถุอื่นอย่างแรงขณะอยู่ในผ้า สิ่งของภายในก็ยังคงได้รับความเสียหายอยู่ดีค่ะ สรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถดูแลปกป้องวัตถุภายในได้แค่บางกรณีที่ไม่ร้ายแรงเท่านั้น สำหรับการป้องกันความเสียหายที่ร้ายแรงกว่านั้น ผู้ใช้ยังต้องคงระมัดความระวังอยู่เช่นเดิมค่ะ
ต่อมาคือปัญหาของลูกค้าที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข นั่นก็คือเปลืองพื้นที่ในการเก็บกระเป๋าค่ะ แม้ว่าตัวสินค้าเองจะมีขนาดที่สะดวกสบายต่อการพกพา แต่ก็สามารถห่อตัวอุปกรณ์ได้แค่อย่างละผืนเท่านั้น ซึ่งยังต้องมีการพึ่งพากระเป๋าไว้ใส่อีกทีนึง ทำให้จำนวนในการใช้กระเป๋าลดลงจากเดิมแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
และปัญหาที่แม้แต่ลูกค้าเองก็ยังไม่รับรู้ บางทีการใช้ผ้าทั่วไปอาจจะทำให้อุปกรณ์ต่างๆของเราได้รับรอยขีดข่วน และเวลาที่หยิบออกมาอาจจะทำให้ร่วงได้ หรือถ้าหากเป็นอุปกรณ์สำหรับห่อสิ่งนั้นโดยเฉพาะ ก็อาจจะยังมีความหนาและทำให้กินพื้นที่ในกระเป๋าได้ค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราค่ะ ขอขอขอบคุณมากค่ะ